เพื่อนจ่อย เฮามีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง
เรื่องอิหยังล่ะเพื่อน
เรื่องตำนานผีข้างเมรุบ้านเฮานั่นเด้
มันเป็นจั่งใดเว้ามาดู
เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ก็มีการเผาศพตามปกติ แต่มีดวงวิญญาณตนหนึ่ง อาฆาตแค้นแฮง บ่ยอมไปไส เฮาสิพาโตไปลอง
มามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อ มามื้อนี้บ่ย้านผีดอกเด้อ แฮ่งอยากพ้ออยากเจอ มาโลดเด้อผี
โอ้ย บักจ่อย มึงสิร้องเพลงหยังขี้เดียกะด้อ เดี๋ยวนี้มึงมาเบิ่งบรรยากาศติ เป็นตาย้านส่ำใดนี่ มึงฟ้าวย่างแหน่นะ กูใส่กกหูดอกนี่
ในที่สุดเฮาก็มาฮอด เฮาสิเอาจั่งใดต่อล่ะเพื่อน
เฮาก็บ่ฮู้คือกันเพื่อน ลองมองไปรอบๆ เบิ่งดู บางทีเฮาอาจสิเจอ คือจั่งที่เขาว่า
เพื่อน โตเห็นคือจั่งเฮาเห็นบ่
เงียบซะก่อน เดี๋ยวมันสิเห็นเฮา สูเป็นไผ มาเฮ็ดหยังอยู่นี่
พวกผมมาย่างเล่นซื่อๆ ครับ
กูบ่เชื่อ กูสิกินตับสูให้เบิด
อย่าเด้อ อย่าเด้อ